สวัสดีนะ เอฟ ซี ทุกท่านที่เคารพรัก เป็นไรหลง ไม่สบายเหรอ หืมหนูไม่สบายเหรอลูก โอ้ หืมไม่สบายเหรอหลง หืม โอ้ หนูไม่สบายเหรอลูก ไหน มาดูสิ ไหน โอ้ โอ้ หัวดูร้อนๆนะเนี่ย ไหน โอ้ หัว หัวร้อน หัวร้อน ปวดหัวหรือเปล่า หืม หลง หลง ไหนดูสิ จม- จมูกหนูเปียกไหม มาดูก่อน จมูกเปียกไหม ถ้าจมูกเปียกนี่ แสดงว่าหนูสบายดี มาดูก่อนเร็ว หลง หลง หันมาสิ โอ้ จมูกหมาเปียกอยู่นี่หว่า มันก็สบายดีนี่ หนูเป็นอะไรอะ ฮะ เป็นอะไร โอ้ ง่วงนอน พ่อมากวนเหรอ โอ้โอ้โอ้เศร้าเศร้าอู้ไหนไหน ดูดิ โอ้ ตัวก็ไม่ร้อนนี่ กินยาไหม พาราไหม สักเม็ด หืม ไหนหมอเช็คดูตาดิ ตา ตาดำมากกว่าตาขาวไหม เอ้ย ตาดำเยอะกว่าตาขาว แสดงว่าไม่ใช่ขี้ขลาดตาขาว นี่มันขี้ขลาดตาดำนี่ โอ้ มาแล้วเนี่ย โอ้โห เป็นไงหลง ฮะ ไปหาหมอไหม หืม ไปหาไหมหมอน่ะ หืม พ่อสั่งตะกร้อข้าวอันครอบปากหนูแล้ว นี่ อ้าว หาวอย่างเดียวเลย พ่อสั่งตะกร้อเอาไว้ครอบปากหนู เวลาหนูจะไปเที่ยว พ่อก็จะปล่อยหนูจะได้ไม่ต้องกัดไก่ชาวบ้านเขาลูก เอาไหม ตะกร้อครอบปาก สั่งมาแล้ว เดี๋ยวอีกสองสามวันก็มาถึง เดี๋ยวพ่อจะปล่อยหนู เข้าใจไหม ทีนี้หนูก็จะไปเที่ยวไหนก็ได้ ยกเว้นกัดไก่ หนูกัดไม่ได้ มีตะกร้อครอบปากอยู่ โอเคนะ หืม ตะกร้อครอบปากหมา หมาชอบกัดไก่ อดเอาอดเอาอีกสองสามวัน หนูก็ได้เป็นอิสระแล้ว เข้าใจไหม จะได้ปล่อยหนูสักที แล้วพ่อก็สั่งยาแก้เห็บแก้หมัดให้หนูด้วย ดูดิเนี่ยหมัดเยอะแล้วเนี่ย อืม พ่อสั่งยาแก้หมัดให้หนูแล้วนี่ เดี๋ยวก็ไม่มีหมัดแล้ว หมัดเริ่มมีแล้วเนี่ย แสดงว่ายาอันเก่าที่พ่อให้กินเนี่ยหมดฤทธิ์แล้ว มันอยู่ได้แค่หกเดือนเองยาที่พ่อให้กินน่ะ อืม นี่นะ เอฟ ซี อาหลงดูซึมๆไปนะฮะ ดูซึมๆ ปกติเวลานี้มันออกมาวิ่งเล่นแล้วนะ เอฟ ซี เมื่อคืนช่วงค่ำๆนะ ช่วงค่ำๆผมก็เห็นว่าหลงมันซึมๆ ผมก็เลยปล่อยเชือกนะ เอฟ ซี ผมก็เลยปล่อยเชือกตรงคอมันอะมันก็ มันก็เดินเดินเฉยๆ ปกติปล่อยปุ๊บมันจะวิ่งเลยนะ มันก็เดิน เดินเดินเดินเฉยๆ มันซึมๆไปนะพี่น้อง <laughs> หนูเป็นไรลูก หมัดเยอะเหรอ เออพ่อสั่งยาแก้หมัดให้แล้ว เออ หมัดเยอะเนาะ พ่อสั่งยาแก้หมัดมาให้แล้ว ถ้าอีกอีกวันสองวันไม่หายเดี๋ยวจะพาไปหาหมอ ไปไหมไปหาหมอไหม เอ้ย ไม่ไป หาวนอนอย่างเดียวเลย อ่ะ ไปให้นางนอนนะเมื่อคืนเราก็นอนอยู่ตรงโน้นนะ เอฟ ซี วันนี้ดูอากาศบนท้องฟ้ามีความรู้สึกว่าเหมือนฝนจะตกนะพี่น้อง แต่ว่าถ้าเกิดฝนตกนี่จะไม่รู้ว่าจะจะย้ายของไปไหนนะ เพราะว่าตรงนี้จะให้เขาเทพื้นใน เอฟ ซี วันนี้เขาจะตีแบบแล้วก็เตรียมเทพื้นนะ ตีแบบแล้วก็เตรียมเทพื้นนะครับ ก็ไม่รู้จะยังไง โอเคครับผมก็ฝากคลิปไว้เท่านี้นะฮะ สวัสดีครับ